แดดกำลังดีนะครับแดดกำลังดี เชิญครับเชิญครับเชิญครับ พอไหมฮะพอไหมฮะ
พอไหมครับ
แอมถอยไปอีกไหมแอม
โอเค พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเราจะถ่าย30 รูปนะครับ โอเคครับมองกล้องครับ1 2 3กดไลค์ครับกดไลค์1 2 3 mini heart ครับ1 2 3 2 บาทครับ2
เดี๋ยวนะครับ
บาท1 2 3 5 บาทครับ1 2 3เดี๋ยวขอวิดีโอสั้นๆ1 2 3เราเฮ่นะครับอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับ โอ้โหกล้อง ใหญ่มากโอเค1 2 3
เอ้
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ย
เดี๋ยวเราทำการแกะยางก่อนนะครับแกะยางก่อนนะครับ ยางจะได้ไม่ตกลงพื้นยางจะได้ไม่ตกลงน้ำนะครับเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับแกะยางก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับเดินไปให้ไกลที่สุดนะครับ
ต้องเก็บ
ลึกอย่างน้อยประมาณครึ่งแข้งนะครับครึ่งแข้ง นะครับครึ่งแข้งนะครับครึ่งแข้ง
ต้องไปดูวิดีโอพี่ด้วยนะต้องไปกดติดตาม
ถ้าท่านใดลงลึกได้
ช่องวิวัฒน์ออนทัวร์ด้วยนะครับ
นะครับจะอธิษฐานก่อนก็ได้นะครับ ดึงขึ้นตรงๆได้เลยนะครับดึงตรงๆก็หลุดเลยนะครับ จริงๆอันนี้ก็เลี้ยงได้นะครับเป็นศิลปินปล่อยครับการปรับสภาพของ มาเลยครับถุงยางถุงผ้ายางนะครับมาคืนด้านนี้ได้เลย เลยครับเชิญเลยครับ ถ้าได้เสร็จแล้วนะครับสามารถจับที่ด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวไปล้างมือล้างเท้ากันด้านบน
อันนี้ระวังบาดขานะครับนี่ อือหือ
เชิญครับ ครับเดี๋ยวทยอยขึ้นไปล้างมือล้างเท้าด้านบนได้เลยนะครับถุงมาคืนที่เจ้าที่ด้านนี้ได้เลยนะครับ
ซอกหิน หอยทั้งนั้นเลยครับนี่ ทำเป็นแนวปะการังไว้ โอ้ทุกคนดูมีความสุขกันมากครับ ไกลๆพอแล้วครับเดี๋ยว
ครับท่านใดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกลับขึ้นรถได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณไปแล้วใช่ปะเนี่ย
ขอบคุณไปแล้วครับไปขึ้นรถได้เลย